การเบิกนะครับเรื่องของรายจ่ายทางภาษีเนี่ยกฎหมายหรือว่าแนวทางของกรมสรรพากรเนี่ยกำหนดไว้แบบนี้ครับคือค่าน้ำมันหรือค่าเดินทางที่จ่ายไปเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องนะกับธุรกิจเอาจริงสิ่งที่กฎหมายพยายามจะตรวจสอบหรือว่ากำหนดไว้ครับก็คือการพิสูจน์ได้ครับฝั่งของค่าน้ำมันครับมีความชัดเจนประมาณนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบียบที่กำหนดไว้ครับเบิกค่าน้ำมันมีใครเบิกได้บ้างต้องมีคนอนุมัติเนาะทำรายละเอียดเป็นทะเบียนกำหนดไว้เลยเดินทางจากไหนไปไหนกี่กิโลวันไหนเวลาเท่าไหร่ต้องระบุให้ชัดครับรถกิจการหรือเปล่าหรือว่ารถที่เป็นเจ้าของคนอื่นที่เรายืมมาใช้ระบุทะเบียนไปด้วยว่าทะเบียนรถคันไหนยังต้องมีใบเสร็จหรือว่าใบกำกับภาษีที่มีการระบุไว้ชัดว่าเจ้าของรถยนต์เป็นใครแล้วก็หมายเลขทะเบียนรถยนต์เนี่ยเป็นแบบไหนซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่ากรมสรรพากรเนี่ยเขาไม่ได้ให้แนวทางว่าต้องละเอียดแค่ไหนหรือเป็นยังไงนะครับเขาให้เรามากำหนดเองต่อครับนั้นสิ่งที่ธุรกิจต้องทำเซตนโยบายกำหนดรายละเอียดตรงนี้ให้ชัดเจนยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดูน่าเชื่อถือยิ่งแปลว่าเราพิสูจน์ได้เป็นรายจ่ายได้